เพื่อนๆเคยสงสัยไหมว่าในปี สองพันยี่สิบสาม ประเทศในเอเชีย ประเทศไหนบ้างที่ค่าแรงต่ำกว่าประเทศไทย งั้นไปดูกันเลยดีกว่ากับ ยี่สิบ อันดับประเทศที่มีค่าแรงขั้นต่ำน้อยกว่าประเทศไทย แล้วพวกเขาจะอยู่ได้ยังไง เฉพาะประเทศในเอเชีย ปัจจุบันนั้นค่าแรงขั้นต่ำของประเทศไทยในแต่ละภูมิภาคก็จะแตกต่างกันออกไป แต่ค่าแรงขั้นต่ำในเฉลี่ยโดยรวมจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อยเก้าสิบ บาทต่อเดือน หรือตกราวๆ สามร้อยห้าสิบสาม บาทต่อวัน สอง ประเทศอิรัก ค่าแรงขั้นต่ำตกอยู่ที่ แปดพันห้าร้อยสี่สิบสอง บาทต่อเดือน หรือ สองร้อยแปดสิบสี่ บาทต่อวัน สาม ประเทศรัสเซีย ค่าแรงขั้นต่ำที่น้อยที่สุดตกอยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบสาม บาทต่อเดือน ตกอยู่ที่ สองร้อยหกสิบสาม บาทต่อวัน สี่ เวียดนาม ค่าแรงขั้นต่ำโดยรวมตกอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยสิบสี่ บาทต่อเดือน หรือราว สองร้อยสามสิบ บาทต่อวัน ห้า กัมพูชา ค่าแรงขั้นต่ำตกอยู่ที่ หกพันแปดร้อยหกสิบสาม บาทต่อเดือน หรือราว สองร้อยยี่สิบแปด บาทต่อวัน หก มองโกเลีย ค่าแรงขั้นต่ำตกอยู่ที่ หกพันแปดร้อยสามสิบสอง บาทต่อเดือน หรือราว สองร้อยยี่สิบเจ็ด บาทต่อวัน เจ็ด อินโดนีเซีย ค่าแรงขั้นต่ำโดยรวมตกอยู่ที่ หกพันสามร้อยเก้าสิบห้า บาทต่อเดือน หรือราว สองร้อยสิบสาม บาทต่อวัน แปด ประเทศอาเซอร์ไบจาน ค่าแรงขั้นต่ำโดยรวมตกอยู่ที่ หกพันสองร้อยห้าสิบสาม บาทต่อเดือน หรือราว สองร้อยแปด บาทต่อวัน เก้า ประเทศคาซัคสถาน ค่าแรงขั้นต่ำโดยรวมตกอยู่ที่ สี่พันหกร้อยยี่สิบ บาทต่อเดือน หรือราว หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ บาทต่อวัน สิบ ปากีสถาน ค่าแรงขั้นต่ำโดยรวมตกอยู่ที่ สี่พันสามร้อยยี่สิบสอง บาทต่อเดือน หรือราว หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บาทต่อวัน สิบเอ็ด ประเทศเนปาล ค่าแรงขั้นต่ำโดยรวมตกอยู่ที่ สี่พันสองร้อยสี่สิบสี่ บาทต่อเดือน หรือราว หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด บาทต่อวัน สิบสอง ติมอร์เลสเต ค่าแรงขั้นต่ำโดยรวมตกอยู่ที่ สี่พันหกสิบเก้า บาทต่อเดือน หรือราว หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทต่อวัน อันดับที่ สิบสาม ประเทศลาว ค่าแรงขั้นต่ำโดยรวมตกอยู่ที่ สามพันยี่สิบห้า บาทต่อเดือน หรือตกอยู่ที่วันละ หนึ่งร้อย บาท สิบสี่ อุซเบกิสถาน ค่าแรงขั้นต่ำโดยรวม สองพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด บาท หรือตกอยู่ที่วันละ เก้าสิบแปด บาท สิบห้า อัฟกานิสถาน ค่าแรงขั้นต่ำโดยรวมตกอยู่ที่ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม บาท หรือตกอยู่ที่วันละ แปดสิบสี่ บาทนั่นเอง อันดับที่ สิบหก ประเทศเมียนมา ค่าแรงขั้นต่ำโดยรวมตกอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม บาท ตกอยู่ที่วันละ แปดสิบสอง บาทเท่านั้นเอง สิบเจ็ด ประเทศภูฏาน ค่าแรงขั้นต่ำตกอยู่ที่ สองพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด บาท หรือตกอยู่ที่วันละ เจ็ดสิบสี่ บาท สิบแปด อินเดีย ค่าแรงขั้นต่ำโดยรวมตกอยู่ที่ สองพันแปดสิบสาม บาท เฉลี่ยวันหนึ่งตกอยู่ที่ หกสิบเก้า บาท อันดับที่ สิบเก้า ทาจิกิสถาน ค่าแรงขั้นต่ำโดยรวมตกอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า บาท หรือวันหนึ่งตกอยู่ที่ หกสิบสี่ บาท อันดับที่ ยี่สิบ ศรีลังกา ค่าแรงขั้นต่ำโดยรวมตกอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปด บาทต่อเดือน หรือตกอยู่ที่วันละ สี่สิบหก บาท Bonus Time อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด คีร์กิสถาน ค่าแรงขั้นต่ำโดยรวมตกอยู่ที่ เก้าร้อยสามสิบหก บาทต่อเดือน หรือวันละ สามสิบเอ็ด บาท อันดับที่ ยี่สิบสอง ซีเรีย ค่าแรงขั้นต่ำตกอยู่ที่ เจ็ดร้อยหนึ่ง บาทต่อเดือน หรือตกวันละ ยี่สิบสาม บาทเท่านั้นเป็นยังไงกันบ้างล่ะกับ list เหล่านี้ แล้วเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ขาดตกบกพร่องตรงไหน อย่าลืมลงไปคอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะ อยากให้ เอส พี วาย จัดอันดับคลิปอะไรต่อไป ก็อย่าลืมคอมเมนต์ และที่สำคัญดันกันมาให้สุดๆ สุดๆ ของสุดๆได้ล่ะ เผลอๆคลิปหน้าอาจจะเป็นคอนเทนต์ของคุณก็ได้ กดกระดิ่งเพื่อรอรับคลิปใหม่ด้วยล่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ